สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาดูกันว่า 10 การปล้นธนาคารบรรลือโลกที่สุดยอดที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าเราพูดถึงการปล้นหรือหนังโจรกรรม เราจะได้เห็นว่ามันเป็นความสุดยอดท้าทาย และเป็นความมันที่ตื่นเต้นน่าระทึกใจใช่ไหมล่ะครับ และสำหรับวันนี้ผมจะพาชมการปล้นที่ดังที่สุด และกึกก้องโลกเป็นชีวิตจริงไม่ใช่หนังอย่างแน่นอน การปล้นที่ดูยิ่งใหญ่อลังการมากที่สุดคงเป็นการปล้นธนาคาร ที่เรามักจะได้เห็นฉากปล้นธนาคารในหนังมากมาย ส่วนในชีวิตจริงนั้นก็มีการปล้นธนาคารที่ยิ่งใหญ่และสุดยอดไม่แพ้กัน มาลองดูว่าการปล้นธนาคารที่ถือว่าเป็นสุดยอดในแบบต่างๆ มีที่ไหนกันบ้าง ลองไปชมกันครับ 1. บรังโกเซ็นทรัล ในฟอร์ทาเลซา ประเทศบราซิล ในปี 2005 กลุ่มโจรได้วางแผนขุดอุโมงค์ใต้ดิน ทะลุคอนกรีตเสริมเหล็ก เข้าไปยังเซฟของธนาคาร และกวาดเงินไปได้ราว 69.8 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 2,443 ล้านบาท กลุ่มขโมยยังคงลอยนวล และเงินก็ไม่ได้ถูกพบจนถึงวันนี้ เป็นการปล้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ถูกบันทึกได้โดยกินเนสบุ๊กอีกด้วย 2. ธนาคารเพนซิลเวเนียในฟิลาเดลเฟีย สหรัฐอเมริกา การปล้นธนาคารครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์ของอเมริกาเกิดขึ้นในฤดูร้อนปี 1798 กลุ่มอาชญากรกวาดเงินไปทั้งหมด 162,821 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 5.69 ล้านบาท ซึ่งถือได้ว่าเยอะมากเมื่อ 200 กว่าปีก่อน ตำรวจจับกุมช่างตีเหล็กแพทริก ลีออน แต่ปรากฏว่าเป็นการจับแพะจนลีออนมาเขียนหนังสือเกี่ยวกับการติดคุกที่ผิดพลาดของเขา ส่วนโจรตัวจริงคือไอแซค เดวิด และโทมัส คันนิงแฮม ถูกจับในเวลาต่อมา 3. ธนาคารยูไนเต็ดแคลิฟอร์เนียในลากูนาเนเจล สหรัฐอเมริกา อามิล ดินซิโอ ชายผู้ได้รับฉายาว่าโจรปล้นธนาคารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกา โดยเขาร่วมกับพี่ชายกวาดเงินไปถึง 30 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 1,050 ล้านบาท โดยการทลายกำแพงคอนกรีตของตู้เซฟ โดยใช้ระเบิดไดนาไมต์ เขาเชื่อว่าเงินจำนวน 12 ล้านเหรียญที่ขโมยไปเป็นเงินสกปรกของประธานาธิบดีนิกสัน ดินซิโอพยายามบอกว่า FBI สร้างหลักฐานเท็จเพื่อปรักปรำเขา ต่อมาในปี 2013 เขาเขียนหนังสือเป็นของตัวเองเกี่ยวกับรายละเอียดการปล้นครั้งนั้น 4. การปล้นธนาคารแห่งอเมริกาที่ตึก World Trade Center นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ถึงแม้ตึก World Trade จะมีการรักษาความปลอดภัยที่รัดกุม แต่ก็ไม่สามารถหยุดสามโจรที่ขโมยเงินไปได้ถึง 1.6 ล้านเหรียญหรือราวๆ 56 ล้านบาทจากธนาคารแห่งอเมริกา ชายทั้งสามสวมหน้ากากสกีถือปืนเข้ามาปล้นเงินตรงช่องแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศอย่างอุกอาจ โดยหนึ่งในโจรเป็นคนที่ทำงานในตึกแห่งนี้ด้วย 5. ธนาคารเซฟวิ่งในแอชวิลล์ รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา จอห์น มอร์แกน และแฟนสาวแอชลีย์ ดูโบ ขโมยเงินหลายพันเหรียญมาจากธนาคารแห่งนี้เมื่อสิงหาคมปี 2015 นี่เอง ในขณะที่ตำรวจกำลังปวดหัวกับการหาตัวคนร้ายทั้งคู่กลับโพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับเงินที่ขโมยมาจากธนาคารบนเฟซบุ๊กจนถูกตำรวจตามจับตัวได้ในที่สุด การปล้นครั้งนี้จึงถือได้ว่าเป็นการปล้นที่โง่ที่สุดก็ว่าได้ 6. ธนาคาร ABN AMRO ในบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม ชายคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าคาร์ลอส เฮกเตอร์ โกลแมนบาม แกล้งทำเป็นลูกค้านักธุรกิจเพื่อติดต่อกับธนาคารแห่งนี้มานานนับปี เขาทำให้พนักงานที่นี่หลงเสน่ห์ด้วยช็อกโกแลตและของฝากเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ จนทำให้เขาได้มีโอกาสขโมยกุญแจตู้นิรภัยเพื่อเข้าไปขโมยเพชรมูลค่า 28 ล้านเหรียญหรือราวๆ 980 ล้านบาท และเขาก็ไม่ถูกจับได้อีกด้วย 7. ธนาคารที่ถนนซัตเตอร์สตรีท ซานฟรานซิสโก ในปี 2014 ชายคนหนึ่งแต่งตัวเป็นซานตาคลอสได้เข้าไปขโมยเงินในธนาคารแห่งหนึ่ง โดยยื่นจดหมายเล็กๆให้กับพนักงานธนาคารและกวาดเงินได้จำนวนหนึ่ง แต่ส่วนที่เจ๋งสุดยอดก็คือแผนการหลบหนีของเขาที่เดินหนีไปตามถนนที่มีขบวนพาเหรดซานตาคลอสและหายเข้าไปท่ามกลางฝูงซานตาคลอสนับร้อยและไม่เคยมีใครพบเขาอีกเลย 8. ธนาคารบริติชแห่งตะวันออกกลางในเบรุต เลบานอน เป็นการปล้นธนาคารที่กินเวลายาวนานกว่าสัปดาห์ในช่วงเดือนมกราคมปี 1976 ในขณะที่ตำรวจกำลังวุ่นอยู่กับสงครามกลางเมือง องค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์ร่วมกับพรรคคริสเตียนของเลบานอน เข้าไปปล้นธนาคารแห่งนี้โดยการระเบิดผนังโบสถ์ที่อยู่ติดกับผนังเข้าไปกวาดเงินกว่า 210 ล้านกว่าเหรียญหรือราวๆ 7,350 ล้านบาท รวมทั้งของมีค่าอื่นๆจากตู้นิรภัยและหลบหนีไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พวกเขาขายของที่มีค่ากลับมายังเจ้าของโดยได้กำไรมาอีก 50-100 ล้านเหรียญด้วย หรือราวๆ 1,750 ถึง 3,500 ล้านบาท 9. ธนาคารแห่งอเมริกาในแคนยอนเคาน์ตี้ รัฐแคลิฟอร์เนีย ในปี 2012 กลุ่มโจรได้ใช้ปืนบุกเข้าไปปล้นธนาคารในแคลิฟอร์เนีย ตำรวจต้องตามไล่ล่ารถของโจรเหล่านี้เป็นเวลา 80 นาที ผ่านกลางเมืองลอสแอนเจลิสราวกับฉากในภาพยนตร์ฮอลลีวูด จนสุดท้ายพวกเขาถูกจับได้เนื่องจากการจราจรติดขัด แต่เงินของพวกเขาหายไป ซึ่งถูกคาดว่าโยนทิ้งออกนอกหน้าต่างรถไปแล้ว 10. ธนาคารกลางอิรักในกรุงแบกแดด เงินจำนวน 1,000 ล้านเหรียญหรือราวๆ 35,000 ล้านบาท หายจากธนาคารกลางอิรักหลายชั่วโมง ก่อนที่สงครามอิรักในปี 2003 จะเริ่มขึ้น ไม่มีใครอื่นอีก นอกจากซัดดัม ฮุสเซนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการขโมยครั้งนี้ ในวันประกาศสงคราม ซัดดัมได้ให้กระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งให้กับคูเซลูกชายของเขา เป็นการบอกเรื่องแผนการขโมยเงิน ที่พวกเขาขนออกมาด้วยรถบรรทุก การปล้นครั้งนี้ถือว่าเป็นการปล้นธนาคารครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกก็ว่าได้